ก็ขอยงโยกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ และนี่คือการรีวิวเสื้อยืด Mongon Returned to Darkness Produced by พี่มังกร เอไม่คิดว่าจะได้เปิดกล้องเร็วขนาดนี้เนี่ย โอเคเรามาดูเสื้อกันเลยดีกว่านะ เอ้ย เอ สวยงาม เอ Everything must return to the darkness very good ครับ นี่ข้างหลัง พร้อมสายตาไร้เดียงสาข้างหลัง เอ้ยถ่ายติดไหมเนี่ย มาทำคลิปแบบนี้ครั้งแรกรู้สึกเก๊ๆกังๆเหมือนกัน ทำไม่ค่อยเก่ง พร้อมสายตาไร้เดียงสาข้างหลังสุดยอดเลย Everything is created from darkness and will be returned to the darkness very good ครับ ของหนูก็เป็นไซส์ 2XL เนาะสำหรับหนูก็ไม่ได้ตัวใหญ่เลยขนาดนั้นนะ คนชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆอยู่แล้วด้วย ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวลองมาใส่ดูเลยดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวผ้ามันนุ่มดีนะ จริงๆได้ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะเนี่ย แต่ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเลยเอามาทำวันนี้แทน จริงๆเคอรี่ส่งถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ มีการโทรมาบอกด้วยสุดยอดได้ไปเลยเท่มาก
2,000 years later.
นี่ก็เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะ ก็เมื่อกี้ก็ว่าไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วก็อาบน้ำสระผมไปเลยแล้วกันจะได้เย็นๆแต่อาบเสร็จมันสระผมเสร็จมันก็ยังร้อนเหมือนเดิม Amazing Thailand เนี่ย ก็ถือว่าใส่สบายนะเสื้อใส่ออกไปไหนมาไหนได้เลย จริงๆข้อเสียของมันก็เหมือนที่พี่มังกรเขาเคยรีวิวไปนะก็คือมันร้อน คือเสื้อมันสีดำด้วยไง แล้วสีดำอ่ะมันดูดสีที่นี่มันก็จะร้อนแต่ว่ามันก็ใส่สบายอยู่ไง <laughs> ถึงร้อนก็ใส่สบายมันก็ได้อย่างเสียอย่างแล้วก็2XL very good นะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นู่นนี่นั่นบลาบลาบลาด้วยนะฮะก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปถ้าเกิดจะสั่งซื้อนะ ที่เขาตั้งราคาขายมากกว่าต้นทุน 50 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ก็อย่าลืมไปซื้อแล้วก็สนับสนุนกันด้วยแน่นะ ก็นี่ก็เป็นคลิปรีวิวครั้งแรกก็ผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย ปิ้วว้า